แข็งหลาย
เฮ้ยเดียวกันนี่ตัว ก็ค่อยมาก็ติดเลย
หม้อนี่มันคือสีแดงเลยวะ
มันก็ขังนั่นออกอยู่นี่
โอ้ มื้อแลงนี่ขึ้นเวทีวันเนาะ
อะไรนะ
ขึ้นเวทีวันเนาะ มื้อแลงนี่ต้องนวดกัน วันเมา
วันเมา
กูสิยังแล้วพวกนั้น
มึงเบิ่งสภาพคนนำเด้อ อย่าเห็นแฮงเด้อ
เอาแล้ว
พิการเคิ่งท่อนนี่ โอ้ย
ว่าเขาว่ามันกระดูกหลังไปนั่นเพียง
นี่คือบรรยากาศช่วงเดือนปลายเดือนกันยา จะประมาณนี้ อันนี้ช่วงปลายเดือนกันยา โอเค ยโสธร น้ำยังไม่มีถมจะเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวดู รอดูกันต่อไป นี่ เยอะเลย
ว่าสิลักอยู่
กันสั่นเอาอะไรเด้ ฮะ กันสั่นเอาอะไร
อิหยังวะ
ไป สั่น โอ้ย สั่นคือของเจ้าของ
แน่
จึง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 
เอา
กระทวงกระทวงกันเกิน
มันฮ้อนแล้ว
คือแสงตีแว่นสุดได้นี้ได้ หอบลงเลย